ใครเคยมีความฝันนะครับ อยากได้รถหรู บี เอ็ม นะครับ และราคาโคตรได้จับต้องได้ผมให้นำคันนี้ครับ ตัวนี้เป็น บี เอ็ม เอ็กซ์ สาม นะครับของในปี สิบสอง แล้วบอกเลยว่าของเขาโคตรสวย บอกครับ ป้ายทะเบียนนี่ลูกค้าขอกลับนะครับ บอกก่อน ตัวด้านหน้ากระจังนะครับ โอ้โห คลาสสิกชิบหาย ไฟด้านหน้า multi สองข้างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นของตัวโซน่าด้านนี้ นี่ มาพร้อมของตัวนะครับ แม็กมิชลิน ไอ้ชุดยางมิชลินครับ แม็กสิบแปดนะครับ ด้านนี้ ยังไม่พอครับ ทางด้านนี้นะครับ กุญแจรีโมทสองตัวแบบนี้เลย บอกเลยว่าโคตรดี เราสามารถเปิดปิดนะครับรถนะครับ โดยที่เรายื่นมือไปเนี่ยก็เปิดปิดนะครับ กดตัวนี้ก็ปิดได้เลย สรุปสบายมากๆปะดูต่อเดี๋ยว อย่างว่าครับ เอ็กซ์ สาม ออกห้างผมขอบอกกันนะ ตอนนั้นอ่ะสามล้านกว่าสี่ล้านแล้วเป็นดีเซลด้วย ด้วยความเป็น เอ็ม เอ็กซ์ สาม นะครับ บอกเลยว่าโคตรหรู หรูยังไงมาดูดีกว่าครับ ประตูนะครับเราสามารถเปิดด้วยรีโมทได้ กดปุ๊บ นี่ มา แล้วบอกเลยครับ น้องเขาเนี่ยโคตรสวย ไม่มีชนหนักไม่มีอะไรเลยครับ สภาพน้องนี่เนียนกิ๊บ บอกได้เลย แล้วด้านนี้เราสามารถปิดนะครับ แบ่งชั้นห้องโดยสารนะครับ ดูดีไม่ชาติตระกูล ยังยังไม่พอ อันนี้จริงๆเราสามารถถอดเก็บได้นะครับ ถอดออกมายกเก็บได้นะครับ เราสามารถนะครับ ด้านนี้ นี่ จุคนก็ได้ จุของก็ได้ บอกได้โคตรดี แล้วนี่ครับ นี่ ตัวล็อก นี่ โคตร บอกได้ครับอรรถประโยชน์เขาโคตรดีเลยครับ ด้านนี้ นี่คือกล่องเก็บต่างๆของเขานะครับ ด้านนี้ จะบอกเลยว่าได้คันนี้ไปคุ้มโคตร เพราะคันนี้ผมทำราคาอยู่แค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน อยู่รถเหมือนที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน พร้อมโปรฟรีดาวน์ คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตยังไม่พอครับ พนักงานรายวันรายวีนะครับ รายได้แค่ สองหมื่น ออกได้แล้ว แล้วบอกนะครับ ถ้าเกิดติดแบ็คลิสต์นะครับผมมีล่าช้านะครับ ผมมีทางออก โทรมาคุยปรึกษากันได้เลยปะดูต่อเดียวคือเครื่องดีเซลครับ มันเป็นแบบว่า หายากในตลาดสีขาวอยู่นี่ละ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องดูดีกว่าเป็นไงบ้าง จะดึงใช่ไหมปึ๊บ นี่ โอ้ชอคู่หน้า โอเค นี่ครับ ดูสิครับ น็อตเน็ตตำแหน่งเดิมหมดเลยครับผม มาสตาร์ทดูดีกว่าเป็นไงบ้างโอ้ปุ่มสตาร์ทด้วยอ่ะ คือสภาพขนาดเนี้ย อยากให้โดนจริงครับ ผมขายไม่แพงเลยราคานี้ในตลาด คันผมผมว่า สุดยอดปะดูต่อ เปิดมานะครับ เราก็จะเจอของตัวนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ สามารถ memory นะครับได้สองที่นะครับผมแล้วกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลอยู่ด้านนี้นะครับ มาดูกันต่อดีกว่า ตัวนี้ปรับไฟด้านหน้านะครับ ด้านนี้มี multifunction วางสายรับสายนะ cruise control นะครับ Airbag เอ บี เอส พร้อม นี่ก็จะมีของตัวจอด้านนี้เขาจะมีของเตือนไอเตือนนะครับ passenger อะไรบ้าง จะบอกข้อมูลหมดเลย แล้วด้านนี้เขาจะเป็นแอร์นะครับผมนี่เกียร์นะครับโอ้โหสวยอะตัวนี้เป็น multi-track นะครับผมเลื่อน เราสามารถฟังเพลงวิทยุสามารถเลื่อนทางด้านนี้ได้เลย โอ้โหโคตรดีอะคืออยากบอกครับรถ เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันเป็นรถขนาดใหญ่ครับผม และการใช้งานเขาเนี่ยเขาใช้งานมาดูแลดีมากใช้คำนี้ดีกว่า กว้างขวางรถตรวจการเลยก็ว่าได้หรูหรามานั่งหลังดีกว่า คือ เอ็กซ์ สาม ผมได้มาน้อยมาก นานๆทีมาทีแล้วคันนี้นี่ไม่อยากให้พลาดจริงครับ โอ้มีแอร์ด้านหลังสบายแล้วคันนี้ นั่งห้าคนได้แน่นอนสบายๆ ขอบอกได้เลย ซึ่งคันนี้ เอ็กซ์ สาม มาในโชว์รูม ถ้าชอบคลิปนี้นะอย่ากดไลค์กดแชร์ผมนิดนึงครับ รถสวยอย่างนี้ไม่อยากให้พลาด ซื้อสดไม่มีแวตพนักงานรายวันรายวีได้แค่ สองหมื่น ออกได้แล้ว และบอกเลยซื้อที่ไหน ผมบริการไฟแนนซ์ถึงที่เลย คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
และด้านนี้ครับก็จะมีของตัวพวกโหมดนะครับสปอร์ตนะครับผมด้านนี้นะครับโหมด normal นะครับผมยังไม่พอครับนี่ป้องกันล้อเลื่อนไถล Park Sensor นะครับ Auto Hold นะครับผมแล้วก็ Multi Track ทั้งหมดนี้คือฟังก์ชันที่เขาใส่เข้ามาจัดเต็ม บอกเลยความสวยงามเขาบอกเลยว่าส่งประกวด